วันนี้นะคะก็จะมาบอกนะคะเคล็ดลับในการดูแลผิวหน้าของนุชว่านุชใช้สกินแคร์อะไรนะคะ ในทุกๆวันนะคะ อย่างตอนเช้านะคะนุชจะบอกเลยว่านุชนะคะจะใช้ตัว cleanser gel gel cleanser ตัวนี้นะคะ ในการที่จะเเขาเรียกว่าอะไร step แรกก็คืออันดับแรกก็คือทำความสะอาดผิวหน้าของเรานั่นเองนะคะ ด้วยการ ใช้เจลล้างหน้านะคะ ในการที่จะ ขจัดสิ่งสกปรกนะคะ จากใบหน้าของเราลึกถึงรูขุมขนเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้จะมีประจุนะคะในการดูดซับสิ่งสกปรกได้ดีทีเดียวออกจากใบหน้านะคะ ตัวนี้จะใช้อันดับแรกนะคะของนุชนะคะ หลังจากที่นั่นที่ที่ที่แบบ ใช้เครื่องสำอางหรือแต่ละวันนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะก็คือเจลนะคะ เสร็จแล้วนะคะนุชก็จะมาใช้ตัวเซรั่มนะคะ เซรั่มตัวนี้ก็คือนางเอกของเราเลยทีเดียวของนุชเลยก็ว่าได้นะคะ เซรั่มนะคะจะไปช่วยอะไรนะคะ เซรั่มเนี่ยจะไปช่วยในเรื่องของเอ่อซ่อมแซมเซลล์ของเรานะคะ ให้แข็งแรงขึ้นแล้วก็จะทำให้ริ้วรอยแล้วก็จุดด่างดำของเราเนี่ยได้ ลดลงได้ด้วยนะคะ แล้วก็มันเป็นการสร้างความแข็งแรงให้กับผิวหน้าของเราเพื่อที่จะได้ มีสารอาหารต่อไปในการที่จะดูแลผิวพรรณ สารอาหารต่อไปก็คือตัว day cream นั่นเองนะคะ ก็นุชจะใช้แค่หนึ่งหยดนะคะหนึ่งหยดแค่นี้นะคะ ในการที่จะ ดูแลผิวหน้านะคะ นุชจะทาลงไปเลยนะคะ ระหว่างที่หน้านุชมีความชื้นนะคะ อยู่หลังหน้าล้างหน้าเสร็จนะคะ ก็ จะอย่างนี้เลยนะคะ ก็นั่นไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวที่สองนะคะ นุชจะใช้ตัว Flawless Skin Brightener นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของฝ้ากระทำให้ผิวของเราเรียบ สีผิวสม่ำเสมอนะคะ มากขึ้นแล้วก็กระจ่างใสเหมาะกับผู้ที่เป็นฝ้ากระได้ดีทีเดียวนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวของเราสม่ำเสมอนะคะ ผิวเรียบเนียนสม่ำเสมอ สีผิวแบบ ที่เป็นจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะได้จางลงจางลงนะคะ นี่ก็ช่วยช่วยได้ดีทีเดียวกับคนที่เป็นฝ้าเป็นกระแนะนำเลยนะคะนุชจะใช้ตัวนี้คือตัวที่ที่สามสิ ตัวแรกก็คือ cleanser ตัวที่สองก็คือเซรั่มนะคะ ตัวที่สามก็คือ Flawless Brightener นะคะ เพื่อผิวกระจ่างใสเสร็จแล้วนะคะ กลางคืนนะคะนุชเอ้ยกลางวันสิ กลางวันนุชจะใช้ day cream นะคะ day cream เอส พี เอฟ สามสิบนะคะ ตัวนี้จะมีสารบำรุงกันแดดให้เราด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มันจะช่วยให้ความชุ่มชื้นนะคะ จะช่วยฟื้นฟูนะคะ ให้ผิวเรามีความชุ่มชื้น โดยการที่เราจะแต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 ะไปให้ทั่วใบหน้าห้ามถูเด็ดขาดนะคะ นี่คือสกินแคร์ที่นุชใช้ตอนกลางวันนะคะสำหรับตอนกลางคืนนะคะ นุชก็จะใช้นะคะเอ่อกลับมาบ้านอย่างเงี้ยหรือมีเครื่องสำอางเต็มหน้าปุ๊บเนี่ยนุชก็จะใช้ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือตัวเจลล้างหน้านะคะ แล้วก็เซรั่มนะคะ แล้วก็ตัว Skin Brightener นะคะ ตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ กลางคืนนุชจะใช้ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือ night cream นะคะ ช่วยบำรุงลึกถึง ดี เอ็น เอ ถึงเซลล์ผิวของเราเลยนะคะ ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะมีนะคะ ส่วนบำรุงนะคะ ส่วนผสมเป็น Growth Factor Stem Cell ก็คืออาหารของเซลล์นั่นเองนะคะ มันทำให้ผิวเราอ่อนเยาว์ขึ้น ริ้วรอย ตื้นลง แล้วก็จุดด่างดำได้ลดลงไปนะคะ นี่แหละค่ะ ก็คือสกินแคร์ของนุชที่ใช้ทุกๆวันนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยยังไงนะคะ ติดต่อนุชมาแล้วนุชจะบอกเลยว่าวิธีใช้ใช้ยังไงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปแต่งหน้าแล้ว